เป็นต้นเหลียงเหลียง พ่อบ้านใส่มาเอาอัน ตะไคร้เด้นี่ <laughs> นี่โอ้ยแล้วเบิ่งนี่ต้นหนึ่งพี่น้องนี่เป็นหน่วยน้อยๆ บ่ได้มาอัน ดูแลเขาทางนี้เนาะค่ะเนาะ มันข่อยแท้ๆนี่ <laughs> ขอบคุณนะคะพ่อบ้านแล้วเบิ่งเราเฮ็ดแปลนดีๆ ไปเครื่องมือ โอ้ยพาชมตาอันบักม่วงอยู่นี่พอเฒ่าข่อยว่าแม่นถ่าแล้วติ แล้วสิเฮ็ดกับข้าวอัน คลิปหน้าก็เจอกันใหม่เนาะค่ะเนาะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ในเด้อค่ะขอบคุณค่ะ แม่นางก็สิดูแล ระบาดเนี่ยมาเห็นแล้วโอ้ย ปูนฟังทั้งผุนปลูกแตง ถ้าเฮาดูแลก็สิงามกว่านี้อยู่เนาะค่ะเนาะ ไป ไปเบิ่งแนวใหม่พี่น้องจ๋า <laughs> ฟังทางอันทิศตะวันตกว้ายคือดีแท้ แต่จีหกหกเลยพี่น้อง นี่ พอบาท ละมุดปลูกได้3 ปีแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่โอ้ยแล้วเบิ่งนี่ต้นหนึ่งพี่น้องนี่เป็นหน่วยน้อยๆ บ่ได้มาอัน ดูแลเขาทางนี้เนาะค่ะเนาะ อันแม่นางกัน ไปฟังตะปลูกอัน ทั่วปลูกแตงเนาะค่ะเนาะบ่ได้มาเบิ่งทาง ละมุดปลูกได้3 ปีแล้วเนาะค่ะเนาะ ม่วงก็ปลูกได้ พร้อมกันล่ะค่ะได้3 ปีแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ตะไคร้เราใส่มาเอาตะไคร้ก็เลยพาอัน เพื่อนๆมาเบิ่ง ของอันอยู่ในสวนเนาะค่ะเนาะก็บ่งามหรอกค่ะ นี่ตะไคร้เราใส่มาเอาตะไคร้ก็เลยพาอัน เพื่อนๆมาเบิ่ง ของอันอยู่ในสวนเนาะค่ะเนาะก็บ่งามหรอกค่ะ ถ้าเฮาดูแลก็สิงามกว่านี้อยู่เนาะค่ะเนาะ ไป ไปเบิ่งแนวใหม่พี่น้องจ๋า <laughs> แม่นางก็สิดูแล ระบาดเนี่ยมาเห็นแล้วโอ้ย ปูนฟังทั้งผุนปลูกแตง อัน แม่นางก็เอามาปลูก ปีอันที่แล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วเบิ่ง ก็ยังให้กินอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่โอ้ยแล้วเบิ่งนี่ต้นหนึ่งพี่น้องนี่เป็นหน่วยน้อยๆบ่ได้มาดูแลเขาทางนี้เนาะค่ะเนาะ โอ้ยพาชมตาอันบักม่วงอยู่นี่พอเฒ่าข่อยว่าแม่นถ่าแล้วติ แล้วสิเฮ็ดกับข้าวอันฟังทางอันทิศตะวันตกว้ายคือดีแท้ แต่จีหกหกเลยพี่น้อง นี่ พอบ้าน อัน แม่นางก็เอามาปลูก ปีอันที่แล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วเบิ่งเป็นต้นเลี้ยงเหลียง พ่อบ้านใส่มาเอาอัน ตะไคร้ได้นี่ เนาะค่ะเนาะนี่ก็ เอามาปลูกได้3 ปีซ้ำกันกับ ต้นละมุดล่ะค่ะ สู้กินอีกค่ะ ไปไปไป เป้าไปก่อนค่ะ คลิปนี้แม่นางก็ฝากในเด้อค่ะเด้อ ก็ยังให้กินอยู่เนาะค่ะเนาะ ฟังทางอันทิศตะวันตกว้ายคือดีแท้ แต่จีหกหกเลยพี่น้อง นี่ พอบ้าน สู้กินอีกค่ะ ไปไปไป เป้าไปก่อนค่ะ คลิปนี้แม่นางก็ฝากในเด้อค่ะเด้อ อันแม่นางกัน ไปฟังตะปลูกอัน ทั่วปลูกแตงเนาะค่ะเนาะบ่ได้มาเบิ่งทาง สู้กินอีกค่ะ ไปไปไป เป้าไปก่อนค่ะ คลิปนี้แม่นางก็ฝากในเด้อค่ะเด้อเป็นต้นเลี้ยงเหลียง พ่อบ้านใส่มาเอาอัน ตะไคร้ได้นี่ โอ้ เขาก็อยากให้เฮาได้ อยู่ได้กินเนาะค่ะเนาะก็เป็นหน่วยให้กินอยู่ ต้นน้อยๆก็มีหน่วย ปลูกไว้ถ้ากิน ก็พ่อบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะค่ะเนาะได้ซื้อเป็นบางอย่างเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ใส่ข่อยไปเอาไอ้นี่โอ้ยแล้วเบิ่งนี่ต้นหนึ่งพี่น้องนี่เป็นหน่วยน้อยๆ บ่ได้มา ดูแลเขาทางนี้เนาะค่ะเนาะ โอ้ เขาก็อยากให้เฮาได้ อยู่ได้กินเนาะค่ะเนาะก็เป็นหน่วยให้กินอยู่ ต้นน้อยๆก็มีหน่วยนี่ <laughs> นี่ก็มีอัน ละมุดเนาะค่ะอีหยังแหน่ค่าพี่น้องบ่ทันได้ไปฮอดค่าดอก กะอันมัวแต่อัน พามาชมสวนอันฟังทาง สู่กินอีกค่ะ ไปไปไป ฟ้าวไปก่อนค่ะ คลิปนี้แม่นางก็ฝากในเด้อค่ะเด้อ อันแม่นางกัน ไปฟังตะปลูกอัน ทั่วปลูกแตงเนาะค่ะเนาะบ่ได้มาเบิ่งทางเนาะค่ะเนาะนี่ก็ เอามาปลูกได้3 ปีซ้ำกันกับ ต้นละมุดล่ะค่ะ อัน แม่นางก็เอามาปลูก ปีอันที่แล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วเบิ่ง โอ้ยเห็นต้นยางนาข่อยแล้วก็ เป็นจังไดน้อ มาดีใจแท้พี่น้อง มื้อนี้แม่นางเขาไปอัน ใน อำเภอเนาะค่ะแล้วเบิ่งเขามาสวน นี่ตะไคร้เราใส่มาเอาตะไคร้ก็เลยพาอัน เพื่อนๆมาเบิ่ง ของอันอยู่ในสวนเนาะค่ะเนาะก็บ่งามหรอกค่ะ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่เนาะค่ะเนาะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ในเด้อค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ เขาก็อยากให้เฮาได้ อยู่ได้กินเนาะค่ะเนาะก็เป็นหน่วยให้กินอยู่ ต้นน้อยๆก็มีหน่วย โอ้ เขาก็อยากให้เฮาได้ อยู่ได้กินเนาะค่ะเนาะก็เป็นหน่วยให้กินอยู่ ต้นน้อยๆก็มีหน่วย อัน แม่นางก็เอามาปลูก ปีอันที่แล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วเบิ่ง ถ้าเฮาดูแลก็สิงามกว่านี้อยู่เนาะค่ะเนาะ ไปไป ไปเบิ่งแนวใหม่พี่น้องจ๋า <laughs> สู่กินอีกค่ะ ไปไปไป ฟ้าวไปก่อนค่ะ คลิปนี้แม่นางก็ฝากในเด้อค่ะเด้อ นี่ตะไคร้เราใส่มาเอาตะไคร้ก็เลยพาอัน เพื่อนๆมาเบิ่ง ของอันอยู่ในสวนเนาะค่ะเนาะก็บ่งามหรอกค่ะ โอ้ เขาก็อยากให้เฮาได้ อยู่ได้กินเนาะค่ะเนาะก็เป็นหน่วยให้กินอยู่ ต้นน้อยๆก็มีหน่วยมันข่อยแท้ๆนี่ <laughs> ขอบคุณนะคะพ่อบ้านแล้วเบิ่งเราเฮ็ดแปลนดีดี ไปเครื่องมือ มาดีใจแท้พี่น้อง มื้อนี้แม่นางเขาไปอัน ใน อำเภอเนาะค่ะแล้วเบิ่งเขามาสวนนี่โอ้ยแล้วเบิ่งนี่ต้นหนึ่งพี่น้องนี่เป็นหน่วยน้อยๆ ว่าได้มาอัน ดูแลเขาทั้งนี้เนาะค่ะเนาะ ม่วงกับปลูกได้ พร้อมกันล่ะค่ะได้3 ปีแล้วเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่เนาะค่ะเนาะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ในเด้อค่ะขอบคุณค่ะ มันเป็นดินแดงๆเนาะค่ะนี่ก็ตะไคร้เนาะค่ะเนาะตะไคร้ปลูกไว้ แต่ปีที่แล้วนี่ล่ะค่ะนี่ โอ้ยเห็นต้นยางหน้าข่อยแล้วก็ เป็นจังไดเนาะ โอ้ยผ้าชมตาลบักม่วงอยู่นี่พอเฒ่าข่อยว่าแม่นถ่าแล้วติ แล้วสิเฮ็ดกับข้าวอันข่อยแท้ๆนี่ <laughs> ขอบ